ไปกันต่อที่โรงพยาบาลฮะสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อนะฮะจัดซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่ออำเภอท่าบ่อหนองคายนะฮะร่วมกับโรงพยาบาลพื้นที่ใกล้เคียงนะครับสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อหน่วยกู้ภัยในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลและอสมนะฮะได้จัดซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของแพทย์พยาบาลนะครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ โดยการซ้อมแผนครั้งนี้นะฮะเป็นการสมมติสถานการณ์เกิดขึ้นนะครับก็คือการเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะกับรถตู้นะฮะชนกันทำให้มีผู้เสียชีวิต ห้า รายบาดเจ็บสาหัส สิบสอง ราย และบาดเจ็บเล็กน้อย แปด รายนะครับที่บริเวณสี่แยกไฟแดงน้ำโมง ถนนท่าบ่อศรีเชียงใหม่นะฮะอำเภอท่าบ่อหนองคายครับ การฝึกซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้เตรียมตัว ในการปฏิบัติหน้าที่พร้อมทั้งอุปกรณ์และเครื่องมือนะฮะการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเมื่อเกิดสถานการณ์จริง เช่นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะการลำเลียงผู้บาดเจ็บโดยใช้หน่วยงานกู้ภัยในพื้นที่นะฮะ การส่งตัวมาที่โรงพยาบาลและการรับตัวผู้บาดเจ็บเบื้องต้นนะครับโดยใช้ยุทธศาสตร์ ห้า อี นะครับทั้งในด้านรณรงค์ป้องกันการใช้กฎหมายเพื่อป้องปรามนะฮะวิศวกรรมจราจรการช่วยเหลือฉุกเฉินและการประเมินผลติดตามการลงนาม เอ็ม โอ ยู และถือเป็นข้อตกลงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะช่วยกันลดและป้องกันอุบัติเหตุนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งในช่วงเทศกาลและสภาวะปกตินะฮะอันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาการลดการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางท้องถนนที่เป็นรูปธรรมตลอดไปนะครับ